ครับมันเหนื่อยเนาะรถเก่า ถ้าเขาบอกว่ามารดาแห่งทักษะคือการทำซ้ำนะ มารดาแห่งทักษะการทำซ้ำนะ ผมว่า creator บางทีมันเกิดจากความจำเป็นนะ แต่ไม่รู้มันจะคุ้มกันหรือเปล่า ดูเนี่ยมันเก็บทรงธรรมดาใช่ไหม แต่ลองเข้าไปดูนะ เข้าไปดูเนี่ย ผมยัดมอเตอร์ไซค์เข้าไปได้ทั้งคันนะ ถ้ารถใหม่นี่ไม่กล้ายัดแน่เลย ถ้ามันไม่กว้างขนาดนี้ เห็นปะ Cela ครับ เปิดไฟหน่อย นี่ ผมยัด Cela เข้ามาในเก๋งได้ทั้งคันนะ ล้อหน้าอยู่ไหน ถอดโช้คแล้วก็ นี่แกนโช้คล้อหน้านะ นี่ต่อต้องระวังนิดนึงคือ มีน้ำมันหกกับเรื่องของไอ้ตัวเนี้ยจะไปโดนกระจกข้างได้นะเนี่ยผมยัด Cela ได้ทั้งคันนะคิดดูดิ โอ้โห เอาขึ้นมาได้ยังไง เนี่ย เห็นปะ รถคันแค่นี้ เอามอเตอร์ไซค์ยัดเข้าไปทั้งคัน โอ้ เห็นปะป้ายฮอนด้าตรงกลาง ยัดเข้าไปแล้ว <laughs> ก็ ความจำเป็นนะเนาะความจำเป็นมันก็จะ ทำให้สามารถมี creator ได้นะ ยัดเข้าไปนิ่งๆเลยมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง มา โอเค ขอบคุณครับ